ก็ขอกราบนะครับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับ พรหมรังสีนะครับ ที่ผมเคารพนับถือนะครับวันนี้ผมก็นะครับ ช่อง Amazing Amulet นะครับ ก็ เอาหลวงพ่อเดิมนะครับ หล่อนะครับเนี่ยนะครับหลวงพ่อเดิมแบบหล่อประกบนะครับ จะทำหุ่นเทียนขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็หล่อนะครับเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับแท้ๆแบบนี้นะครับ หาไม่ค่อยเจอนะครับ หาไม่ได้นะครับแท้ๆนะครับเนี่ยเป็นการหล่อประกบ กันขึ้นมานะครับ อ่านะครับ เนี่ยแบบนี้คือหล่อนะครับ เนี่ยการหล่อนะครับ กระบวนการนะครับการวิธีการผลิตหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ ก็เทนะครับเทลงไปทางนี้นะครับ ก็จะเห็นเหลือนะครับ ที่ไม่เต็มนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเต็มนะนะครับ ก็ต้องมาตะไบอ่ะหรือว่านะครับเป็นของเทียมอ่ะนะครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยจะต้องเหลือแบบนี้นะครับแล้วก็ตะไบนะครับ ถ้าพวกถอดซิลิโคนเนี่ยมันจะเต็มนะครับตรงนี้จะเต็มหมดเพราะมันต้องเทเต็มนะครับ แต่แบบนี้เป็นกระบวนการผลิตนะครับ แบบที่ถูกต้องนะครับ เนี่ยคือเทตรงนี้แล้วก็จะเหลือไว้นะครับเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะให้เต็มได้เนี่ยเนี่ยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ แบวหางนกยูงนะครับ หล่อโบราณนะครับสองสี่แปดสองนะครับ เนี่ย นะครับ มีความชัด นะครับ ของยันของตัวหนังสือเนี่ยนะครับ แต่แท้ต้องแบบนี้นะครับ